สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่3แล้วนะครับ เป็น ขั้นตอนการอบไอน้ำนะครับ เป็นขั้นตอนการอบไอน้ำ เตาเราเป็นเตาแบบลูกทุ่งนะครับ ดูใน YouTube ครับ นี่ครับ เตา3ลูกนะครับ ถัง3ลูก ใช้ ท่อ2นิ้วนะครับ ยาว3เมตรนะครับ ต่อเข้ากับ blower นะครับ blower ขนาด2นิ้วนะครับ นี่ครับ blower ขนาด2นิ้ว ต่อเข้าไปเลยครับ ลองปิดดูนะครับ นี่ครับ ไฟก็เบาลงนะครับ เราเปิดนะครับ นะครับ ทดลองครั้งแรกนะครับ นี่ครับ ลงมา เป็น3ทางนะครับเข้าไปที่ โรงเรียนท่อเดียวนะครับ ออกมา3ท่อนะครับ3ถัง นะครับ เข้ามาที่โรงครับ โรงขนาด5x9นะครับ ตอนนี้เราก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ3รู ตรงนี้เราก็ใช้กิ๊บหนีบนะครับ กิ๊บหนีบ แล้วก็ เอาดินถมชายผ้านะครับ ดินถมชายผ้า เราไปดู อุณหภูมิกันครับ เพิ่งจะก่อได้30 นาทีนะครับ ดูว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่32นะครับ32นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจับ เวลาตอน อุณหภูมิ60นะครับ คอยดูครับว่าจะถึง60หรือเปล่า ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็อบมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันนะครับ นี่ครับ60แล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มจับเวลานะครับ เดี๋ยวเริ่มจับเวลานะครับ ตอนนี้ก็ 13:40 นะครับ 41นะครับ 13:41 จับเวลาไป3ชั่วโมงนะครับ ก็จะถึง 4:41 นะครับ ถึง 4:41 นะครับ เราก็จะ ปิดไฟนะครับ ได้ตัวช่วยนะครับ นี่ครับ ลูกตีนะครับ นี่ครับตัวช่วย โอเวอร์นะครับ ขนาด2นิ้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีตอน 4:40 ครับ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ 4:41 นะครับ ครบ3ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อุณหภูมิกันนะครับ ลงมาที่59นะครับ59เราก็ พอแค่นี้นะครับ ครบ3ชั่วโมงแล้วนะครับ ต่อไปก็ ลาไฟนะครับ เครื่องครับ นี่ครับ จบแล้วนะครับ สำหรับ คลิปตอนที่3นะครับการอบไอน้ำนะครับก็ จบแล้วนะครับ เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะครับตอนที่4นะครับจะเป็นการโรยเชื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็พอแค่นี้นะครับ ใครที่ ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ